สวัสดีท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านคลิปนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเหมาะสำหรับท่านที่ต้องการฟังเพื่อผ่อนคลายเราไปฟังเนื้อหาในคลิปกันเลยดีกว่าครับกับเรื่องบอสอัจฉริยะ ช่อง Mass Fiction ตอนที่หนึ่งสามสามหนึ่งรักสี่เศร้า ฉันไม่รักเธอฉินชวนตอบอย่างแน่วแน่ ครั้งนี้เขาเลือกที่จะไม่หลอกลวงของตัวเองอีกต่อไป เขาพยายามแล้วเขาไม่สามารถรักเธอและปกป้องเธอได้เหมือนกับในความทรงจำของเขาในชาติที่แล้ว สิ่งที่เขาสามารถทำได้เพียงให้ความช่วยเหลือทางการเงินแก่เธอเท่านั้น ส่วนความรู้สึกของเขาเขาไม่สามารถบังคับตัวเองได้อีกต่อไป ไม่เป็นไรตราบใดที่ฉันสามารถอยู่เคียงข้างนายตราบใดที่ฉันสามารถมองนายได้อย่างใกล้ชิดฉันก็พอใจแล้ว โม่ชีวินอ้อนวอน คิ้วของฉินชวนขมวดเข้าหากัน ทำไมเธอถึงได้เหยียบย่ำชีวิตของตัวเองแบบนี้ฉินชวนถามโม่ชีวิน นี่มันต่างจากเธอในความทรงจำอย่างสิ้นเชิง เธอควรจะภูมิใจมั่นใจและเต็มไปด้วยเสน่ห์ แทนที่จะถ่อมตัวและเสียสละกลับมาอ้อนวอนของความรักจากผู้ชายที่ไม่รักตัวเอง ไม่ไม่ตราบใดที่ฉันอยู่กับนายฉันมีความสุขฉันไม่ได้เหยียบย่ำตัวเองโม่ชีวินพยายามอธิบาย ฉินชวนรู้ว่าตัวเองไม่สามารถโน้มน้าวใจโม่ชีวินด้วยคำพูดได้ เธอพักผ่อนเยอะๆนะอย่าทำอะไรโง่ๆห้องเธออยู่ชั้นสิบเจ็ดถ้าเธอกระโดดลงไปจะไม่มีโอกาสอีกแล้ว พูดจบก็ฉินชวนออกจากห้องไป ฉินชวนฉินชวนนายอย่าไปนายอย่าไปเลยนะ โม่ชีวินอ้อนวอนให้ฉินชวนหันกลับมา เขาเดินออกไปอย่างเด็ดขาด โม่ชีวินสิ้นหวังร้องไห้เป็นเวลานานเธอโพสต์บางอย่างลงในวีโบของตัวเอง เจียนอีหลิงฉันขอร้องเธออย่าแย่งฉินชวนไปจากฉันเลยได้ไหม โม่ชีวินรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อโพสต์วีโบดังกล่าวของตัวเอง เธอรู้ดีว่าเจียนอีหลิงเป็นตัวละครที่แข็งแกร่งขนาดไหน แต่เธอไม่สนใจอะไรมาก เธอกล้าที่จะกระโดดตึกมาแล้วไม่มีอะไรที่เธอทำไม่ได้อีกแล้ว แล้วยังไงล่ะถึงจะถูกแก้แค้นมันก็ไม่เลวร้ายยิ่งกว่าสถานการณ์ปัจจุบันเธอ ตอนนี้เธอกำลังพนันกับสิ่งที่เธอทำลงไปแม้จะมีความหวังริบหรี่ก็ตาม แต่ถ้าเธอไม่ทำอะไรเลยเธอก็จะไม่เหลืออะไรเลยจริงๆเมื่อไวยป่อนี้ถูกโพสต์ออกไปเป็นดังคาดข้อความด้านล่างก็ระเบิดทันทีไม่นานก็ขึ้นที่หนึ่งของการค้นหายอดนิยม จายหวินเชิงเจียนอีหลิงฉินชวนทั้งสามนี้เป็นหัวข้อของเรื่องนี้ทั้งหมด ตราบใดก็ตามที่มีข่าวเกี่ยวกับบุคคลสามคนนี้ความนิยมไม่น้อยเลย แค่ชั่วโมงกว่าๆจำนวนความคิดเห็นบนวีโบของโมชีวินก็เกินหนึ่งแสนข้อความ ช่วงที่คึกคักที่สุดวีโบเหมือนจะคึกคักกว่าปกติ ก่อนอ่านบทความเหล่านั้นในสื่อทุกคนคงจะสงสัย ตอนนี้โมชือวินได้โพสต์ข้อความดังกล่าวซึ่งเป็นการยืนยันถึงความสัมพันธ์รักสี่เศร้าระหว่างเจียนอีหลิงใจหวินเชิ่งฉินชวนและโมชืออวิน รู้สึกว่านี่เป็นฉากใหญ่ของความบาดหมางระหว่างสองตระกูลใหญ่ ความอยากรู้อยากเห็นและซุบซิบนินทาของทุกคนลุกโชนขึ้นทันที เซอร์ไพรส์แฉความจริงโมชือวินโดดตึกความลับเบื้องหลังการต่อสู้ทางธุรกิจระหว่างตระกูลฉินและตระกูลจ๋าย เจียนอีหลิงเป็นเมียน้อยเหรอโมชือวินโพสต์ว่าเจียนอีหลิงแย่งฉินชวนแล้วใจหวินเชิ่งหลักเขาอยู่ที่ไหน รักสี่เศร้าของตระกูลเศรษฐีลูกชายผู้สูงศักดิ์สองคนของเมืองหลวงกลายเป็นคู่แข่งกันในความรักงั้นเหรอ ผู้คนจำนวนมากต่างสนใจกระทู้ที่สะดุดตานี้ถูกโพสต์จนทำให้ชาวกินแตงโมอิ่มกันทั่วหน้า ทุกคนต่างบ้าคลั่ง หวังว่าเขาจะปรากฏตัวและให้คำอธิบาย มีความสัมพันธ์ที่คลุมเครือระหว่างเจียนอีหลิงกับฉินชวนงั้นเหรอ ใจหวินเชิ่งโดนภรรยาสวมเขางั้นเหรอ ท้ายที่สุดโม่ชีวินทำไมเธอถึงฆ่าตัวตายด้วยการกระโดดตึกมีความเกี่ยวข้องกับเจียนอีหลิงหรือไม่ ช่อง Mask Fiction ตอนที่หนึ่งสามสามสองฉินชวนตีโม่ชีวิน ทันทีที่เห็นข้อความฉินชวนดวงตาของเขาเย็นชามีสีหน้าที่มืดครึ้มน่ากลัว ผู้จัดการแผนกที่รายงานเรื่องนี้มองไปที่ใบหน้าที่มืดครึ้มของเขาเหงื่อเย็นก็ไหลออกมา ปกติประธานฉินของพวกเขามักค่อนข้างอ่อนโยน ไม่ค่อยแสดงสีหน้าเคร่งขรึมและมืดมนแบบนี้ ผู้จัดการแผนกวิตกกังวลทันใดนั้นฉินชวนก็ลุกออกจากสำนักงานโดยไม่พูดอะไร ฉินชวนมาที่โรงพยาบาล โม่ชีวินยังคงนอนอยู่บนเตียงเมื่อเห็นฉินชวนรอยยิ้มแห่งความสุขก็ปรากฏขึ้นบนใบหน้าเธอฉินชวนนายมาแล้ว ฉินชวนเดินไปที่เตียงเอื้อมมือออกไปบีบคอโม่ชีวินและกดเธอชิดติดผนังด้านหลัง ฉินฉินชวนโม่ชีวินมองฉินชวนอย่างหวาดกลัว ฉินชวนแววตาเย็นชากระหายเลือดครู่หนึ่งโม่ชีวินรู้สึกว่าเขาพร้อมที่จะฆ่าเธอจริงๆฉินชวนมองคนตรงหน้าอย่างเย็นชาสีของความเจ็บปวดว่าผ่านดวงตาของเขา ความทรงจำทั้งสองเริ่มซ้อนทับกันอีกครั้งและดำดิ่งลงไป เขาเคยรักเธอจริงๆถึงแม้ใบหน้าของเธอไม่เปลี่ยนไปแต่คนเปลี่ยนความสัมพันธ์ก็ต้องเปลี่ยนไป ความทรงจำที่เคยเป็นของพวกเขายังคงอยู่ในหัวเขา ความทรงจำสิ่งที่เกินควรที่เธอทำในตอนนี้ก็อยู่ในใจเขาเช่นเดียวกัน ฉินชวนฉินชวน โม่ชีวินหายใจลำบากและตะโกนชื่อฉินชวน สติของฉินชวนกลับมาดีขึ้นนิดหน่อยแต่มือที่จับคอของโม่ชีวินยังไม่คลาย ทำไมเธอถึงต้องตอแยเจียนอีหลิงด้วย โม่ชีวินพูดทั้งน้ำตาเธอแต่งงานแล้วเป็นเมียคนอื่นไปแล้วฉินชวนนายคิดถึงเธอนายลืมเธอไม่ได้แต่นายทำอะไรไม่ได้ นายไม่สามารถเพ้อฝันถึงเธอได้อีกต่อไป นี่เป็นเรื่องฉัน ฉินชวนคำรามด้วยความโกรธ แต่ฉันคือแฟนของนายนายยอมบอกทุกคนถึงสถานะของนายและฉันในฐานะแฟนของนายความสัมพันธ์ของคุณกับผู้หญิงคนอื่นจะไม่เกี่ยวอะไรกับฉันเลยได้ยังไงโม่ชีวินตาน้ำตาไหล เขาให้ความหวังกับเธอ และเขาทำลายความหวังนี้อย่างโหดร้าย ฉินชวนตกใจมองไปที่โม่ชีวินที่น้ำตาไหลอยู่ตรงหน้าเขาความเจ็บปวดในหัวใจก็กลับมาอีกครั้ง ฉันผิดเองเธอจะแก้แค้นฉันก็ได้ไม่เกี่ยวกับเจียนอีหลิงเธอไม่ควรทำให้เจียนอีหลิงโกรธ แต่ฉันรักนายฉันไม่ทำร้ายนายโม่ชีวินอธิบายต่อว่าฉันไม่ต้องการทำร้ายเจียนอีหลิงฉันเพียงต้องการใช้ประโยชน์จากแรงกดดันของความคิดเห็นของประชาชนเพื่อให้เธออยู่ห่างจากนายและนายอยู่ห่างจากเธอ ปัญหาระหว่างเรามันไม่เกี่ยวอะไรกับเธอ จะไม่เกี่ยวได้ยังไงโม่ชีวินไม่ยอมรับคำกล่าวนี้ฉินชวนแค่ปกป้องเจียนอีหลิงสองปีที่เธอไม่อยู่พวกเราก็สบายดีใช่ไหม การมีอยู่ของเจียนอีหลิงได้เปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆมากมาย ฉินชวนกำลังหลอกตัวเองและบอกว่ามันไม่เกี่ยวอะไรกับเจียนอีหลิง นั่นคือปัญหาของฉันไม่ใช่เรื่องของเธอ แต่ถ้าไม่มีเธอพวกเราก็คงไม่มีปัญหาอะไรโม่ชีวินพูดอย่างมั่นใจฉินชวนฉันรู้ว่าฉันเคยทำผิดมาก่อนฉันเคยคิดเพ้อเจ้อแต่ในเมื่อนายพาฉันมาที่เมืองหลวงฉันดีใจมากฉันแค่อยากจะอยู่เคียงข้างนายฉินชวนฉันรักนายฉันรักนายมากกว่าเจียนอีหลิง โม่ชีวินตอกย้ำความในใจ เธอรักฉันและใส่ร้ายเจียนอีหลิงงั้นเหรอ ฉันไม่ได้ใส่ร้ายเธอถ้าไม่ใช่เพราะเธอนายคงไม่เป็นแบบนี้ นายคือแฟนของฉันเธอทำลายความสัมพันธ์ระหว่างฉันกับนายโม่ชีวินพยายามแก้ตัว ช่อง Mass Fiction ตอนที่หนึ่งสามสามสามนับจากวันนี้ฉันจะไม่สนใจเธออีกต่อไป ฉินชวนแววตาเย็นเยียบเขาเหวี่ยงโม่ชีวินลงไปที่พื้นอย่างแรง โม่ชีวินนั่งอยู่บนพื้นปูนหลังจากที่เธอถูกเหวี่ยงลงมาจากเตียงมากองอยู่ที่พื้นเธอไม่สามารถลุกขึ้นได้ ฉินชวนนายอย่าโกรธฉันเลยนะฉันแค่รักนายฉันแค่รักนายมากเกินไป โม่ชีวินนับตั้งแต่วันนี้ต่อไปฉันและเธอไม่เกี่ยวข้องอะไรกันอีกและฉันจะไม่สนใจเธออีกต่อไป แม้ว่าฉินชวนจะแสดงให้เห็นว่าไม่รักโม่ชีวินแต่จนถึงตอนนี้เขาก็ยังคงดูแลชีวิตของเธอและมอบเงินทองให้เธอใช้รวมทั้งจัดที่พักอยู่อาศัยให้กับเธอ ทั้งหมดนี้คือความสัมพันธ์ในอดีตของพวกเขา และตอนนี้เธอทำลายได้แม้กระทั่งความสัมพันธ์ครั้งสุดท้ายของเธอ โม่ชีวินรีบคลานไปที่เท้าฉินชวนเธอจับขาฉินชวนและอ้อนวอนเขาฉินชวนสองปีมานี้ภาคเราเข้ากันดีในตอนนั้นที่ทุกคนต่างคิดว่าเจียนอีหลิงตายแล้วนายเศร้านิดหน่อยวันเวลาผ่านไปพวกเราก็มีช่วงเวลามีความสุขเช่นเดียวกัน โม่ชีวินหวังว่าเจียนอีหลิงจะตายจริงๆอย่ากลับมาอีกเลย ถ้าไม่ใช่เพราะเจียนอีหลิงกลับมาการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ระหว่างเธอและฉินชวนจะไม่เกิดขึ้น ความเกลียดชังเจียนอีหลิงที่ครั้งหนึ่งเคยวางลงแล้วได้ไหลทะลักออกมาอีกครั้งเหมือนแม่น้ำที่ไหลเชี่ยว ไม่ใช่ว่าเธอใจแคบไม่ใช่ว่าเธอแค้นอะไรแต่เจียนอีหลิงไม่เหลือทางรอดชีวิตให้เธอและเอาทุกอย่างไปจากเธอ เห็นได้ชัดว่าเธออ้อนวอนอย่างขมขื่น เธอคุกเข่าลงโดยไม่ลังเล เธอไม่รังเกียจฉินชวนสิ่งที่เธอคิดอยู่ในใจตลอดมาคือเธอหยุดคิดที่จะเปรียบเทียบ เธอยอมรับความจริงว่าตัวเองไม่ดีเท่าเจียนอีหลิง แต่เจียนอีหลิงทำลายชีวิตเธอ ฉินชวนสลัดโม่ชีวินออกมันไม่เกี่ยวว่าเธอจะมีชีวิตอยู่หรือตายนี่คือสิ่งที่เธอกำลังทำอยู่ โม่ชีวินถามฉินชวนกลับนายรู้สึกว่าสิ่งที่ฉันทำน่ารังเกียจงั้นเหรอแล้วนายล่ะจายหวินเชิงไม่ถือว่ามีบุญคุณกับนายเหรอแล้วทำไมนายถึงได้มีความแค้นกับเขาเจียนอีหลิงช่วยตระกูลฉินของนายมากกว่าหนึ่งครั้ง นายเป็นศัตรูกับตระกูลจ๋ายเพราะความเห็นแก่ตัวและเลือกที่จะร่วมมือกับทุกคนเพื่อทำลายตระกูลจ๋าย โม่ชีวินถูกบีบคั้นให้อยู่บนขอบหน้าผาเธอจะถูกหักกระดูกให้แหลกเป็นผุยผงเมื่อใดก็ได้ไม่มีอะไรที่เธอไม่กล้าพูดและไม่มีอะไรที่ไม่กล้าทำอีกแล้ว คำพูดของโม่ชีวินเป็นเหมือนหนามที่ทิ่มแทงเข้าไปในหัวใจของฉินชวน เขาน่ารังเกียจงั้นเหรอ ทุกสิ่งที่เขาทำกำลังทำร้ายคนที่เขาเคยไว้ใจ เขาพยายามนำทุกอย่างกลับไปที่จุดเริ่มต้นและให้ตัวเองกลับสู่ความเยือกเย็น เป็นผลให้เขาห่างไกลจากการเป็นตัวเองในความทรงจำของชาติก่อน ร่างกายเขาเหมือนวิญญาณสองดวงพวกเขากำลังต่อสู้และแย่งชิงร่างนี้ เขาต้องจัดการอีกคนเพื่อให้สงบลง ตอนนี้เขาล้มเหลวเขาทำให้ชีวิตนี้ทับซ้อนกับชาติก่อนไม่ได้ทุกอารมณ์ล้วนตรงกันข้าม เขาเคยรักโม่ชือวินอย่างสุดซึ้ง ตอนนี้เขาเกลียดโม่ชือวิน ครั้งหนึ่งเขาเคยเกลียดเจียนอีหลิง ตอนนี้เขาหลงรักเจียนอีหลิง ฉินชวนไม่ตอบคำถามของโม่ชือวินเขาออกจากห้องปู่ป่วยอย่างเด็ดขาด โม่ชือวินนั่งอยู่บนพื้นและกรีดด้วยความโกรธและสิ้นหวังกรีดโดดๆเธอแค่อยากอยู่เคียงข้างเขาทำไมเขาถึงไม่เต็มใจที่จะทำให้เธอพอใจแม้ว่าเธอจะขอเรื่องง่ายๆแค่นั้น โม่ชือวินเหมือนคนบ้ากรีดร้องและร้องไห้สะอึกสะอื้น หลังจากสงบสติอารมณ์สักพักเธอเปิดวีโบอีกครั้งและเห็นข้อความด้านล่างความคิดเห็นที่เธอโพสต์ เธอรู้ว่าถึงใจหวินเชิงและฉินฉินชวนจะลบวีโบของเธอก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ปัจจุบันได้ ช่อง Mass Fiction ตอนที่หนึ่งสามสามสี่โม่ชือวินเธออยากได้หน้างั้นเหรอ โลกอินเทอร์เน็ตมีความทรงจำและคงมีคนอัดหน้าจอเซฟรูปไว้แล้ว การลบวีโบของเธอจะทำให้คนอื่นคิดว่าเป็นฝีมือของเจียนอีหลิงด้วยความรู้สึกผิดชอบชั่วดี เธออาศัยอำนาจของตัวเองระงับความคิดเห็นของประชาชน เจียนอีหลิงแม้ว่าตัวเธอจะตายก็ต้องลากเธอลงไปด้วย ถ้าเธอฆ่าตัวตายจะทิ้งคำพูดสุดท้ายที่จะกล่าวหาเจียนอีหลิงอย่างแน่นอน ไม่มีใครจะสงสัยในคำพูดของคนตาย เจียนอีหลิงตลอดชีวิตนี้จะต้องรับผิดในข้อหาทำลายความรู้สึกของผู้อื่นและฆ่าคนตาย จะต้องเผชิญกับการประณามทางศีลธรรมตลอดชีวิต โม่ชีวินกำลังคิดอยู่ประตูห้องผู้ป่วยก็เปิดออก คนที่ปรากฏตัวที่ประตูคือฉินหยูฝาน เธอสวมชุดมืออาชีพที่คล่องแคล่ว โม่ชีวินตอนนี้คนยังนั่งพื้นอยู่เลยไม่มีใครมาช่วยเธอเธอไม่สามารถลุกขึ้นเองได้ เมื่อเห็นสายตาเยาะเย้ยฉินหยูฝานโม่ชีวินถามว่าฉินชวนยกเลิกคำสั่งกักบริเวณเธอและอนุญาตให้เธอออกจากบ้านตระกูลฉินได้แล้วเหรอ ยังไม่ถึงคิวเธอที่จะสอนฉันฉินหยูฝานขนาดคุยกับโม่ชีวินก็ยังรู้สึกขยะแขยง แล้วเธอมาหาฉันที่นี่ทำไม ฉันจะให้เธอออกไปขอโทษและอธิบายให้ทุกคนรู้ว่าเธอใส่ร้ายเจียนอีหลิง ชินยูฝานมาเพื่อเจียนอีหลิง ใครผูกคนนั้นแก้วิธีที่ดีที่สุดในการทำให้ความคิดเห็นของประชาชนเยือกเย็นลงคือปล่อยให้ตัวผู้กระทำผิดออกมาอธิบายอย่างชัดเจน หรือใครผูกคนนั้นแก้สำนวนจีนหมายความว่าคนที่สร้างปัญหาขึ้นมาต้องแก้ไขเอง ฉันใส่ร้ายเจียนอีหลิงเหรอโม่ชีวินถามเธอชอบเจียนอีหลิงริงริงเหรอเจียนอีหลิงเป็นคนทำลายความสัมพันธ์ระหว่างฉันและพี่ชายของเธอไม่ใช่เหรอ โม่ชีวินเธอไม่จำเป็นต้องเอาหน้าฉินชวนชอบอีหลิงเป็นที่ตัวเขาเธอไม่มีความสามารถในการทำให้ฉินชวนตกหลุมรักเธอได้เธอจะตำหนิอีหลิงไปเพื่ออะไร ถ้าเจียนอีหลิงไม่ปรากฏอยู่หน้าฉินชวนเสมอไปฉินชวนจะไม่เป็นแบบนี้ โม่ชีวินยังคงยืนยันเป็นเพราะเจียนอีหลิงที่นำเธอและฉินชวนมาถึงจุดนี้ อีหลิงปรากฏตัวต่อหน้าฉินชวนเสมอตั้งแต่เมื่อไหร่ฉินหยูฝานหัวเราะด้วยความโกรธโม่ชีวิน เจียนอีหลิงยุ่งทุกวันแม้แต่เธอก็ยังไม่ค่อยได้เห็นเจียนอีหลิงมากนัก แต่โม่ชีวินบอกว่าเจียนอีหลิงให้อยู่หน้าฉินชวนตลอดเธอมีอาการประสาทหลอนเหรอ สิ่งที่เกิดขึ้นกับบริษัทของฉินชวนเธอไม่รู้ใช่ไหมอีหลิงลงทุนในบริษัทฉินชวนและรวบรวมคณะกรรมการเตะฉินชวนออกไป โม่ชีวินขนาดคนที่มีสมองน้อยยังรู้นี่คือวิธีที่อีหลิงช่วยจ่ายหวินเชิงแก้แค้นฉินชวนทำไมถึงกลายเป็นว่าอีหลิงจงใจปรากฏตัวต่อหน้าฉินชวนได้ ฉินยูฝานรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังสีซอให้ควายฟัง แต่เธอทำให้ฉินชวนคิดถึงเธอตลอดเวลา นั่นมันเรื่องของอีหลิงเธอไม่มีความสามารถที่จะทำให้ฉินชวนคิดถึงเธอได้เอง ถ้าไม่ได้ถูกเลี้ยงดูมาอย่างดีป่านนี้ฉินยูฝานตบหน้าโม่ชีวินไปแล้ว เธอพูดอะไรของเธอโม่ชีวินไม่อยากเถียงกับฉินยูฝานต่อ ยังไงก็ตามเธอไม่ยอมฟังฉินยูฝานอธิบายเลย เธอมันไร้ยางอายจริงๆเธอมองไปที่ใบหน้าของโม่ชีวินฉินยูฝานกัดฟันแน่นอยากจะฉีกผิวหน้าเธอเพื่อดูว่าเธอมีเลือดหรือคอนกรีตเสริมเหล็กภายใต้ใบหน้านั้นกันแน่ แล้วไงเธอตั้งใจจะทำร้ายฉันหรือข่มเหงฉันละเธอต้องการให้ฉันเป็นที่ค้นหายอดนิยมต่อไปงั้นเหรอ โม่ชีวินไม่กลัวฉินหยูฝานเลยแม้แต่น้อยสิ่งที่ฉินหยูฝานทำกับเธอไม่ได้ช่วยเจียนอีหลิงแต่จะทำให้ความคิดเห็นของสาธารณชนแย่ลง พวกกินแตงโมจะยิ่งสนใจเรื่องนี้มากขึ้น ฉินหยูฝานสูดหายใจเข้าลึกๆและบอกตัวเองว่าไม่ถือสานางแพทยาคนนี้ไม่คู่ควรให้เธอโกรธ โอเคแล้วแต่เธองั้นก็เชิญเธอนอนในโรงพยาบาลต่อไปเถอะ ฉินหยูฝานเปิดประตูและเดินออกไปถ้าเธออยู่ต่ออีกหน่อยเธออาจจะทนไม่ไหว ช่อง Mass Fiction ตอนที่หนึ่งสามสามห้าวิธีจัดการของจายหวินเชิง โม่ชีวินลุกขึ้นอย่างยากลำบากและกดกริ่งขอความช่วยเหลือ ไม่นานประตูก็เปิดออกแต่คนที่มาไม่ใช่พยาบาลในโรงพยาบาล แต่คือจายหวินเชิง เขาสวมเสื้อเชิ้ตสีดำและสองมือล้วงเข้าไปในกระเป๋ากางเกงและยิ้มเยาะเย้ยที่มุมปากเขา โม่ชีวินอึ้งไปครู่หนึ่งก่อนจะถามว่านายมาเพื่อลบวีโบฉันงั้นเหรอ จายหวินเชิงจะมาหาเธอได้ยังไง แน่นอนว่าต้องเป็นเรื่องของเจียนอีหลิง เจียนอีหลิงชีวิตดีจริงๆมีผู้ชายสองคนที่ดีและคอยปกป้องเธอแบบนี้ ไม่จายหวินเชิงปฏิเสธ เขามองอย่างสบายๆไปที่โม่ชีวินราวกับว่าเขากำลังชื่นชมความน่าสงสารของเธอ แล้วนายติดจะทำอะไรโม่ชีวินถาม โม่ชีวินเป็นเหมือนหมูตายไม่กลัวน้ำเดือด หมูตายไม่กลัวน้ำเดือดสำนวนจีนเปรียบเปรยกับคนพาลที่กดขี่ข่มเหงคนอื่นอย่างไร้ยางอายมักใช้เป็นคำถากถางดูถูก เธอไม่มีอะไรจะเสียอยู่แล้ว ดังนั้นไม่ต้องกลัวจายหวินเชิงเลย พาเธอไปพบหมอจายหวินเชิงยิ้ม ไปพบหมอ เขาหมายความว่ายังไง โม่ชีวินมองรอยยิ้มจายหวินเชิงรู้สึกขนลุกที่ด้านหลังอย่างน่าประหลาดใจ ผู้ชายคนนี้เป็นคนบ้าเขาทำได้ทุกอย่างเมื่อเขาโกรธ มีหมอและพยาบาลสองคนเข้าจากด้านนอกประตู พวกเขาไม่ใช่หมอและพยาบาลในโรงพยาบาลนี้ โม่ชีวินถอยหนีอย่างระแวดระวัง มิสโมคุณไม่ต้องกลัวผมเป็นผู้อำนวยการแผนกจิตเวชไม่ต้องห่วงผมจะทำการทดสอบง่ายๆ สองสาม อย่างกับคุณ หมอผู้ชายแนะนำตัวเองกับโม่ชีวิน ได้ยินคำว่าจิตเวชโม่ชีวินส่ายหน้าอย่างรวดเร็วออกไปฉันไม่ได้ป่วยอย่าเข้ามา หมอและพยาบาลจิตเวชไม่ฟังโม่ชีวิน พวกเขายังคงก้าวไปตรงหน้าและทำกายตรวจร่างกายให้โม่ชีวิน โม่ชีวินสะบัดมืออย่างสุดชีวิตดิ้นรนและตะโกนอย่างบ้าคลั่งกรีดโดดไปให้พ้นอย่าแตะต้องฉัน การต่อต้านที่รุนแรงของเธอไม่ได้ช่วยให้หยุดหมอและพยาบาลได้เลย พยาบาลถามว่าควรฉีดยาระงับประสาทให้คนไข้ไหมคะ หมอบอกว่าไม่ใช่ตอนนี้ลองสังเกตดูก่อน หมอถามโมชีวินว่ามิสโมผมจะถามคำถามกับคุณแล้วคุณจะตอบผมอย่างจริงจัง ฉันไม่ตอบฉันไม่ได้ป่วยอย่ามายุ่งกับฉันฉันต้องการหมอของฉันออกไปโม่ซือวินตะโกนด้วยความตื่นตระหนก หมอจิตเวชสงบนิ่งมากดูเหมือนว่าจะเคยชินกับฉากแบบนี้ พยาบาลสองคนกดโม่ชีวินไว้อย่างใจเย็นและให้โม่ชีวินสวมชุดควบคุมสำหรับผู้ป่วยทางจิต ชุดนี้บวกกับขาเธอที่กำลังเข้าเฝือกทำให้โม่ชีวินไม่สามารถดิ้นรนได้ โม่ชีวินคำอธิบายฉันไม่ป่วยเขาใส่ร้ายฉัน โม่ชีวินจ้องใจหวินเชิงที่กำลังชมการแสดงดีๆอยู่หน้าประตูอย่างดุเดือด แต่หมอและพยาบาลไม่ฟังคำอธิบายของโม่ชีวินราวกับว่าพวกเขาไม่ได้ยินเธอ สิ่งนี้ทำให้โม่ชีวินหมดหวังอย่างยิ่ง คุณเป็นหมอประเภทไหนกันปล่อยฉันเดี๋ยวนี้ฉันจะแจ้งตำรวจโม่ชีวินล้มเหลวในการอธิบายและเปลี่ยนคำขู่ มิสโมไม่ต้องตื่นเต้นผมจะพาคุณไปตรวจร่างกายถ้าคุณไม่ได้ป่วยผมจะให้คุณออกจากโรงพยาบาลได้หมออธิบายให้โม่ซือวินฟัง ไม่พวกแกจะไม่ปล่อยฉันพวกแกถูกใจหวินเชิงส่งมาเพื่อทำร้ายฉันโม่ชีวินยืนยันว่าหมอและพยายามถูกใจหวินเชิงซื้อไปแล้ว ความเป็นจริงใจหวินเชิงไม่ได้ซื้อหมอและพยาบาลเขามาหาหมอจิตแพทย์จริงๆชื่อสมาชิกในครอบครัวที่ช่วยเซ็นอนุญาตคือเหอเจียนจวิน คำพูดของโม่ชีวินทำให้หมอขมวดคิ้วปฏิกิริยาเธอรุนแรงเกินไปและไม่ปกติ และวิธีคิดของเธอ ก็เห็นว่ามีแนวโน้มที่จะประสาทหลอน เนื้อหาในคลิปนี้ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังท่านใดที่ต้องการสนับสนุนทางช่องสามารถสนับสนุนทางช่องได้โดยการไม่กดข้ามโฆษณาหรือกด Super Thanks ก็ได้ครับ แล้วในตอนนี้ทางช่องก็ได้มีสเปรย์สมุนไพรที่ช่วยลดอาการบวมอาการอักเสบและหยุดทุกอาการปวดเพียงแค่ใช้ก็ไม่จำเป็นต้องไปหาหมอนวดแล้วครับสามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ หลังจากที่รับฟังคลิปนี้จบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้เกินสามร้อยไลค์และก็คอมเมนต์ให้เกินสามสิบคอมเมนต์ด้วยนะครับขอบคุณครับ